มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทำความรู้จักกับ เรือเจ้าจอห์นนี่โบ๊ทนะครับที่มีวางขายจำหน่ายอยู่ในคลับเฮาส์เรานะครับตัวนี้จะเป็นเรือจอห์นนี่โบ๊ทนะครับซึ่งหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเครื่องยนต์ติดท้ายเรือนะครับตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์ของ Honda Marine นะครับผม ตัวนี้ขนาดของเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ สองจุดสาม แรงม้านะครับผม ตัวนี้สำหรับถังน้ำมันนะครับจะจุได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรนะครับผม ครับ โอเค แล้วก็สำหรับเรือเจ้าจอห์นนี่โบ๊ทตัวนี้นะครับ จะมีความยาวอยู่ที่สาม สามเมตร สามจุดศูนย์ห้า นะครับผมส่วนน้ำหนักของเรือนะครับจะอยู่ที่สามสิบห้ากิโลนะครับตัวนี้จะมีน้ำหนักเบานะครับผม นะครับผมและสิ่งที่แถมมากับเรือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวบาร์นะครับ บาร์จับนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องอเนกประสงค์นะครับเอาไว้เก็บของหรือสัมภาระนะครับผม นะ ส่วนชิ้นที่สามแน่นอนเลยก็คือจะเป็นไม้พายนะครับผม ซึ่งที่แถมมากับตัวเรือนะครับแล้วก็ตัวที่สี่ก็จะเป็นตัวเก้าอี้นะครับนะเก้าอี้ตัวนี้ปรับระดับได้นะครับผมนะครับสำหรับเจ้า เรือจอห์นนี่โบ๊ทตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมมีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับจะมีสีเทาสีเขียว สี ส้มนะครับผมแล้วก็สีดำนะครับจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับที่มีวางจำหน่ายขายอยู่ในคลับเฮาส์เรานะครับผม เปลี่ยนจุดหมายให้กลายเป็นจุดเริ่มต้น